มีคำพูดอยู่ประโยคหนึ่ง ที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ เป็นถ้อยคำที่ใช้ปลอบใจ สำหรับผู้ที่เกิดมามีฐานะยากจนข้นแค้น มีชีวิตอยู่ด้วยความลำเค็ญ แต่ความเป็นจริงแล้วคนเรานี้เลือกเกิดได้ โอกาสที่เราจะเลือกเกิดมาอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราจะใช้โอกาสนั้นหรือไม่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เราจะต้องใช้ประโยคนี้เพื่อปลอบใจตัวเอง เมื่อวาระบุญพิเศษมาถึง ทักขิไณยบุคคลยังมีอยู่ พระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่ เราถึงพร้อมด้วยวัตถุทาน ศรัทธาพึงรีบขวนขวายทำบุญเถิด ดังเรื่องของพระภัททชิเถระ ในอดีตชาติเคยบวชเป็นดาบสบำเพ็ญพรตอยู่ในป่า เมื่อทักขิไณยบุคคลผ่านมาก็ไม่ให้ผ่านไปเปล่า ได้สั่งสมบุญในการถวายเหง้าบัวกับน้ำผึ้ง พระเถระรูปนี้ในชาติก่อนๆโน้น ได้เคยสั่งสมบุญในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมอุปนิสัยเพื่อพระนิพพานมาหลายภพหลายชาติแล้ว คือทำบุญที่แล้วกันนิพพานะปัจจโยโหตุ ให้เป็นปัจจัยได้บรรลุมรรคผลนิพพาน อาจารย์อย่างเงี้ยซ้ำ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 กันหลายชาติทีเดียว ต่อมาในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ในชาตินั้นพระเถระได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยแล้วก็ได้ศึกษาศิลปวิทยา จนจบวิชาของพวกพราหมณ์ในยุคนั้น เมื่อเรียนจบไตรเพทแล้วเกิดความเบื่อหน่าย ในวิชาและการครองเรือน ว่ามันก็ไม่มีอะไร จึงออกบวชเป็นพระดาบส สร้างอาสรมอยู่ในป่าบำเพ็ญพรตอยู่ด้วยความผาสุกเรื่อยมา วันหนึ่ง พระปัทมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จผ่านมาทางอากาศ ท่านได้เห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใส จึงยืนประคองอัญชลีนมัสการอยู่ด้วยความเบิกบานใจ พระบรมศาสดาทรงทราบอุปนิสัยของท่าน ว่าตอนนี้เกิดความเลื่อมใสในพระตถาคตเจ้าแล้ว จึง เสด็จลงจากอากาศ และกับประทับยืนอยู่ในที่ไม่ไกลเพื่อ สงเคราะห์ท่านพระดาบส พระดาบสเห็นพระบรมศาสดาเสด็จลงจากอากาศ ก็ไม่ปล่อยโอกาสในการทำบุญนั้นให้ผ่านไป เห็นพระผ่านมาครับ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ก็เกิดศรัทธา จึงเข้าไปในอาสมอาสรมนำน้ำผึ้ง เหง้าบัวเนยใสและนมสด น้อมก็ไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครบ้านใครเนี่ยเห็นพระเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ย ให้ทำอย่างพระดาบสนี่แหละ นี่มีอะไรก็ ไปถวายท่านนั้นเนี่ย น้ำผึ้งเหง้าบัวเนยใสนมสดแต่ต้องทำให้เสร็จนะ อย่าให้ท่านไปต้มนั่นเองเลย ให้เสร็จเรียบร้อย จะเป็นทางมาแห่งบุญของเรา พระบรมศาสดาทรงรับวัตถุทานนั้นแล้วทรงทำอนุโมทนา ให้พระดาบสเกิดความปลื้มปิติในบุญแล้วจึงเสด็จหลีกไป ด้วยอานุภาพบุญที่ท่านได้ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความปลื้มปิตินั้น เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต และเสวยทิพยสมบัติยิ่งใหญ่โอฬารเป็นเวลานานทีเดียว เมื่อสิ้นอายุขัยจากสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วก็ได้ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในสุคติภูมิคนในเทวโลกและในมนุษยโลก แต่เพียงอย่างเดียวตลอดกาลหลายหมื่นกัป ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ท่านได้มาเกิดเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มากมาย ได้ถวายเนี่ยพอมีทรัพย์เสร็จแล้วก็เอาบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติละ ได้ถวายผ้าไตรจีวรแก่ภิกษุ 1,800,000 รูป แล้วก็นิมนต์ให้ใช้สอยนุ่งห่มผ้าไตรจีวรในตอนนั้นเลย ท่านได้สั่งสมบุญอย่างอื่นอีกมากอย่างอื่นอีกนะ จนตลอดอายุไข สิ้นชีวิตแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์อีกเนี่ยวนๆเวียนๆอยู่กับมนุษย์สวรรค์มนุษย์สวรรค์ วนกันอยู่อย่างนี้จนชิน เมื่อจุติจากเทวโลกได้มาเกิดในยุคที่โลกว่างจากพระพุทธศาสนา แต่ก็ได้อุปถากบำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้า500 องค์ บุญเก่านั้นนำพาให้มาเจอพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบแต่ไม่สอนใคร ถึง500 องค์ จากเขาคันธมาศ เหาะมาได้เหาะเหินเดินอากาศมา ด้วยปัจจัยสี่คือภัตตาหารผ้าไตรจีวรที่พักอาศัยแล้วก็ยารักษาโรค สิ้นอายุขัยจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดในราชตระกูล ได้อุปถากบุตรของตนซึ่งได้บรรลุธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็ได้สร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็กระทำสักการะบูชา ละจากภพนั้นแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ท่องเที่ยวอยู่ในสวรรค์อีกเป็นเวลานานทีเดียว หมดสิทธิ์ไปอบายเลยเพราะสั่งสมบุญเห็นไหมจ๊ะ พอมาถึงสมัยพุทธกาลของเรานี้ยุคนี้ ก็ได้มาเกิดในตระกูลเศรษฐีผู้ครองนคร มีทรัพย์สมบัติมากมารวยอีกแล้ว ในภัททิยนครมีนามว่าภัททชิ แปลว่าผู้เกิดมาดี ถึงพร้อมด้วยอิสริยยศและบริวารมากมาย ในครั้งนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี เพื่อจะทรงทำการสงเคราะห์ภัททชิกุมาร จึงพร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วท่านก็เสด็จพร้อมกับสงฆ์หมู่ใหญ่ ไปยังภัททิยนครประทับอยู่ในราวไพรใกล้พระนคร ภัททิยกุมารได้เห็นมหาชนหลั่งไหลไปฟังธรรมของพระบรมศาสดา จึงพร้อมกับบิดาและบริวารตน ไปด้วย ไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระบรมศาสดาจึงตรัสถามภัททิยเศรษฐีผู้เป็นบิดาของท่านว่า บุตรของท่านบรรลุพระอรหัตผลแล้ว ควรจะบวชเสียเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่บวชก็จะต้องปรินิพพาน เศรษฐีกราบทูลว่าบุตรของข้าพระองค์ยังเป็นคนหนุ่มอยู่ อย่าเพิ่งปรินิพพานเลย ขอพระองค์จงให้เขาบวชเถิด พระบรมศาสดาจึงทรงประทานอุปสมบทให้ในขณะนั้น เราก็จะเห็นได้ว่าชีวิตของท่านภัททิชินั้น มีแต่ความสุขความสำเร็จมาทุกภพทุกชาติเลย เพราะได้สั่งสมบุญเอาไว้ ดังนั้นเมื่อบุญญาลาภมาถึงแล้วเนี่ยจงรีบทำเถิด จะได้ไม่ต้องพูดคำว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ เมื่อบุญใหญ่มาถึงตอนช่วงนี้ นะจ๊ะเราจึงควรจะสร้าง บุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวเพื่อ ประดิษฐานณมหาธรรมกายเจดีย์นะจ๊ะ บุญตรงนี้อย่าให้ผ่านไปมีจำกัด เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นแหละ